สวัสดีครับ ผมมาสุโขทัยก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ นี่คือไม้กลางกรุง อยู่ที่ตัว สุโขทัยนะครับ ดูที่ร้านเขาร้านนี้ขายดีมากเลยนะครับ เดี๋ยว ท่านดูนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม้กลางกรุงนะครับ โอ้โห ร้านนี้เขาทำอร่อยอร่อย ถ้าท่านมาสุโขทัยก็มารับประทาน ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยข้าวคลุกกะปิ ที่นี่มันอยู่ตรงไหนนะ อำเภอเมืองนะครับ ท่านดูครับ ร้านนี้เมื่อกี้มีทัวร์มาลงกรุ๊ปหนึ่งดู อาหารน่าทานนะครับ ท่านดูสิครับ โอ้แม่ค้าก็สวยนะครับ ดูก็ทำกับข้าวแล้วนี่อะไรอ่ะ ถุงๆนี่ สุดยอดเลยครับ ถ้าท่านอย่าลืมถ้ามา สุโขทัยนะครับ สุโขทัยนี่มีผัดไทยที่อร่อย แล้วดูสิครับ ท่านได้กราบไหว้อะไรผมวันนี้ อันนี้คือองค์อะไรอ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านดูโหสุดยอดเลยครับ ไปเลยนะครับ ร้านนี้มีชื่อเสียงมากเลยนะครับ ไปก่อนนะครับให้ท่านมาเที่ยวสุโขทัยกับ มากินร้านนี้นะครับ